ขับรถผ่านสะดุดตาร้านยายอ้วนไก่ย่างส้มตำไก่ย่าง ตัวละร้อยยี่สิบบาทตอนนี้เป็นอำเภออะไรนะ อำเภอหนองเรือเนาะ ไก่ย่างโอ้สะดุดตามากเลยตัวเบ้อเริ่มเลย อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทแล้วเครื่องในมันล่ะ
ไม้ละยี่สิบค่ะ
อันละยี่สิบ
ตีนไม้ละสิบค่ะ
ตีนสิบบาทใครชอบกินตีนก็ แค่สิบบาทก็ได้กินแล้ว
ค่ะ
โอเคเปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ กี่โมงถึงกี่โมง
ก็แล้วแต่วันค่ะ
อ๋อแล้วแต่วันนะ
หมดเร็วก็เก็บเร็ว
โอเค อ่าฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอ๋อฝากร้านนี่คือยิ้มเนาะ โอเคครับเอาจัดไปหนึ่งตัวครับ
ไม่สับนะคะ
ครับไม่สับครับถืออย่างนี้เลย เราอยู่ที่ร้านไก่ย่าง ส้มตำไก่ย่างมีส้ม